ครับ อันนี้คือต้นไม้ที่ เพาะเอาไว้นะครับเนี่ย เพาะเอาไว้นะครับ มีอยู่หลายอย่างมีอันนี้ เป็นต้นหว้าแล้วก็ต้นคูนต้น อันนี้มะม่วงป่า นะครับ จะเอาไปปลูกที่บ้านอันนี้ยางนา นะครับ อันนี้ต้น จามจุรี นี่ต้นหว้า หลายร้อยต้น แล้วก็มีต้นอื่นๆอีกที่เพาะเอาไว้แล้วยังไม่ได้เอากลับบ้าน ครับตัวนี้ ที่อยู่ในนั่นเป็น ต้น มะขร้อนะครับ100 กว่าต้น ส่วนต้นนู้นอยู่ ที่มองเห็นเขียวๆนะก็ อะไรต้นหลุมพอต้นไม้จากปากใต้นะครับ เนี่ยฮะ เพราะว่า มันหมดเวลาที่จะเล่นแล้ว ต่อไปคือเพาะและปลูก แจกอย่างเดียว ไม่ต้องไปขายมันหรอก ครับ อันนี้เตรียมถุงไว้นะครับที่กำลังจะไปเพาะ โอเคนะครับขอบคุณครับ